สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาขอยาได้ป่ะนี่ เข้าป่านะคะ เปลี่ยนหม่องนะคะผู้ชมเนาะ ส่วนมากอยู่นี่เลขธูป ยานะคะ ยาเอ้ยขอเด็กลาวพัฒนาในเรื่องวันนี้คำมืดล่ะ เพิ่งเลิกงานนะคะมาขอ นี่มีแต่ป่านะคะผู้ชมเข้ามาข้างในนี่ เป็นไว้ลาวเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะผู้ชมเนาะ อ่ากระโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ทำพอดีนะคะผู้ชมเอาจะจุดเลขธูปนะคะ แล้วก็เอาเลขธูปเนี่ยอยู่ดีกับแม่นนะคะผู้ชมเนาะเปลี่ยนหมองกันนะคะ จุดเลขธูปเด้อยาเด้อ งวดแรกแหกหมานเด้อบ่ได้เข้ามาขอโดนแล้วเด้อท่านผู้ชมนะคะ นะคะ จุดเลขธูปไว้นะคะ ก็ขอภาวนานะคะ ให้เลขธูปแม่นๆ เหลืออยู่อันเดียวสุดท้ายพอดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะก็ขอให้แม่นๆเด้อยาเด้อเลขธูปงวดนี้ ยาเอ้ยเลขลาวพัฒนาเด้อวันพุธ บ่ได้มาขอยาโดนแล้วเด้จุดเลขธูปไปแม่นๆเด้อ ป้าเลขนี่มางามแท้ หาเอาหาซี่คือออกไปแล้วคือมีหา เลขหาชัดชัดไหมผู้เขียว อ่าเจ้าที่อยู่ตรงอยู่หม้องนี้แหมท่านผู้ชมนะคะก็จะเป็นย่าผู้หญิงเนาะ เพราะว่าเวลามาเข้าฝันนี่จะเป็นผู้หญิง อ่าออกมาจากโพนนี่ล่ะท่านผู้ชมโพนปลวกนี่ล่ะ เวลาเพิ่นออกมาเพิ่นจะมาบอก หวยแม่นมากๆทั้งรัฐบาลไทย นะคะแล้วท่านผู้ชมจะได้เบิ่งหวยลาวนะคะก็แม่นนะคะ สามเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสามเก้าไหมโอ้เลขสามตัวนะคะ อ่ะก็รอลุ้นเลขถูกต่อนะคะ แม่นแม่นเด้อย่าเอ้ยบ่ได้มาขอโดนล่ะ อันนี้เป็นเลขอ่าเป็นหวยลาวนะคะเป็น อ่าเจ้าที่เจ้าอันนี้เป็นยานะคะท่านผู้ชมป้าตองสี่สามตัวเคยมีบ่บัดนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งซอยกัน สี่สี่สี่ ป้านะคะ เออบาดนี้ท่านผู้ชมมันสี่สามตัวบ่สี่สามตัว มาขอแล้วเลขเล่าเลขถูกนะ มันคือประหลาดท่านผู้ชมโอ้ยสี่สามตัว มันจะเป็นสี่สามสามสี่บ่ท่านผู้ชมมาเบิ่งเนี่ยเป็น เลขธูปนะคะ
สี่สามตัว
สี่ สี่สี่นะคะ ส่วนตัวเลขที่มองเห็นเจ็ดสามเก้า เจ็ดสามนะคะเจ็ดเก้าสามเก้าห้ากตัดเลนล่องเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะ อ่าเป็นแนวทางนะคะหวยลาวเจ้าป่านะคะ ของอ่าเป็นย่านะคะผู้ชมเป็นผู้หญิงชุดแดงนะคะ อยู่ตรงนี้ล่ะ นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ในเลขหวยลาวพัฒนาตองสี่ท่านผู้ชมอ่ะงวดแรกแหกมันนะคะ เข้ามาในป่าเนาะมืดพอดี สวัสดีค่ะนะคะ